ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนหรือพี่ๆป หก นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับวิชาวิทยาการคำนวณหรือเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ อาจจะเป็นวิชาที่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ <laughs> เขาเรียกว่าเราไม่ได้เจอกัน นะครับ ทีนี้ มันอาจจะเป็นเหมือนกับ การเล่าเรื่องให้ฟัง นะครับ แต่ถ้านักเรียนดูไปด้วยดูตามนะครับ นักเรียนจะสามารถเข้าใจได้ นะ แต่ถ้าเปิดเทอมมาคุณครูก็จะทวนแล้วก็พาใช้งานคอมพิวเตอร์จริงๆ แล้วก็ได้ทดลองจริงๆ ได้ได้จับจริงๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะ เราจะเรียนเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหา นะครับ ปัญหาแต่ละปัญหามีวิธีการแก้ไขได้หลายวิธี การแก้ปัญหา อย่างเป็นขั้นเป็นตอนช่วยให้การแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ การแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพนั้นทำยังไง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง นะ เรามาดูตัวอย่างนะครับ การทายตัวเลข มีหลายรูปแบบ นะ การทายตัวเลขที่เพื่อนคิดโดยใช้คำถามเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจ เช่นการเล่นเกมระหว่าง A กับ B โดย A เป็นผู้ตั้งโจทย์ ด้วยการเลือกตัวเลขมาหนึ่งจำนวนนะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งล้านนะครับ ให้ A เลือกมาหนึ่งจำนวน แล้วให้ B เป็นคนทายตัวเลขนั้น นะ จะใช้คำถามไปยัง A นะครับ B นะครับ จะใช้คำถามไปยัง A นะ ไปถามเพื่อหาเลขนั้น อาจจะใช้คำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือจำนวนคู่จำนวนคี่ นะครับ หรือตัวเลขนั้น เป็นไงครับ อยู่ระหว่าง อ่าจำนวนใดกับจำนวนใดก็น่าจะได้ก็ได้นะครับ ไม่ใช่ก็น่าจะก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ ถ้านักเรียนนะครับ ไม่ได้อ่าไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้ แต่ว่าอยู่บ้านกับผู้ปกครองสามารถลองทายกับผู้ปกครองได้นะครับ ให้นักเรียนลองทายกับผู้ปกครองเนาะอ่ะ ถ้า A คิด ตัวเลขเป็นสามร้อยหกสิบแล้วให้ B ทายดังนี้นะครับ A นะครับคิดไว้ในใจว่าเฮ้ยตัวเลขที่ฉันเลือกเนี่ยเป็นสามร้อยหกสิบนะ อ่ะ B ก็จะทายว่าตัวเลขน้อยกว่า ห้าพัน ใช่หรือไม่เออ A ก็ต้องเอาความจริงนะครับก็ต้องตอบใช่ นะแล้ว B ก็ทายไปอีก น้อยกว่า สามพัน ใช่หรือไม่ ก็ต้องทายไปอีกว่าก็ต้องตอบว่าใช่นะครับเพราะว่าเขาคิดไว้สามร้อยหกสิบใช่ไหมครับ B น้อยกว่า หนึ่งพัน ใช่หรือไม่ อ่าใช่นะครับน้อยกว่าห้าร้อยใช่หรือไม่ใช่อีกนะครับ น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบใช่หรือไม่ไม่ใช่นะครับ B ก็ถามต่อไปอีกครับว่ามากกว่าสี่ร้อยใช่หรือไม่นะครับก็ตอบว่า อ่า ไม่ใช่นะเข้าใกล้แล้วนะครับ B มากกว่าสามร้อยใช่หรือไม่ A ก็ตอบใช่นะครับ B ก็ถามอีกว่ามากกว่าสามร้อยห้าสิบใช่หรือไม่ A ก็ตอบใช่นะครับ B มากกว่าสามร้อยแปดสิบใช่หรือไม่ A ก็บอกไม่ใช่ B ถามเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ A บอกว่าเป็นจำนวนคู่ B ถามว่าสามร้อยหกสิบใช่หรือไม่ A ตอบว่าใช่ถูกต้องครับเห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับการใช้คำถาม แต่ทีนี้ครับกิจกรรมนะครับที่คุณครูจะให้ทำก็คือให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนนะครับแล้วถ่ายตัวเลขหนึ่งถึงหนึ่งล้าน โดยคนแรกเนี่ยเป็นผู้ตั้งโจทย์ว่า อ่าคนนึงเป็นคนเลือกตัวเลขอีกคนนึงเป็นคนตั้งคำถาม นะครับ โดยคำถามจะต้องให้ถูกนะครับถ่ายตัวเลขถูกภายในยี่สิบคำถามนะครับนักเรียนจะต้องจำไว้ด้วยนะครับว่านักเรียนถามไปกี่คำถามแล้วนะครับภายในยี่สิบคำถาม แล้วให้นักเรียนนะครับตอบคำถามลงไป นะครับว่านักเรียนเนี่ยตอบถูกภายในกี่คำถามนะนักเรียนมีวิธีการตั้งคำถามอย่างไรตอบถูกกี่คำถามแล้วก็ตั้งคำถามอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับเป็นลักษณะของใบงานที่คุณครูให้ไว้ นะให้นักเรียนดูวิดีโอนี้แล้วก็ลองทำ นะครับแล้วก็ พอลองทำเสร็จนักเรียนก็ตอบคำถาม นะครับไม่เข้าใจนักเรียนสามารถถามคุณครูได้นะครับ พอนักเรียนทำเสร็จนะครับให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งคุณครูทางไลน์ส่วนตัวนะครับ สุดท้ายนะครับคุณครูต้องขอขอบคุณพัฒนาสถาบันพัฒนาวิชาการพวนะครับที่คุณครูได้นำ PowerPoint ของทางสถาบันนะครับมาให้ความรู้กับนักเรียน นะแล้วพบกันกับคุณครูใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับสวัสดีครับ